สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกครีเอเตอร์ มือใหม่ มือเก่ากูรูผู้รู้ ผู้ติดตามที่เคารพรักทุกคนทุกผู้ทุกนามครับ พบกันวันนี้บ้านสวนเคียมห้วยครับผมบ้านสวนเคียมห้วย ทุ่งนาห้วยขี้หนู ทุ่งนาตีนภูเวียงครับ Urai Lason ครับ มานำเสนอสวัสดี ทักทายวันพฤหัสบดีที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับ แน่วันนี้ก็ดีใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับที่ได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดีใจกับผู้ที่ผ่านการตั้งค่าในเรียว การตั้งค่าโบนัส การตั้งค่าใน stream ทุกๆคนครับครีเอเตอร์มือใหม่ ผมก็เป็นมือใหม่ครับ ผมยังไม่ผ่าน stream กำลังตามหาเวลาอยู่ แต่เราก็จะต้องดำเนินการภารกิจไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะนำมาพูดกับพวกเราเรื่องเกี่ยวกับนะครับ คุณได้เป็นนักชวนคุยในสัปดาห์นี้ มันเป็นนะครับฟีเจอร์ใหม่ เป็นนโยบายใหม่ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้กำหนดไว้ในรางวัลในความสำเร็จของเรานะครับ ในความสำเร็จของเราจะมีทั้งการ challenge ดาวขั้นสูงติดต่อกัน แล้วก็จะมีหัวข้อเป็นนักรีมิกเป็นนักสำรวจ เป็นนักการใช้ถ้อยคำแต่ตรงนี้มาเป็นนักชวนคุยดีมากนะครับ เป็นนักชวนคุย กระตุ้นให้เรามีกำลังใจขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าแพลตฟอร์มของ Meta นั้นมีการสนับสนุนแข่งกันกับหลายค่ายนะครับ โดยเฉพาะค่ายที่ดังๆแล้วเพื่อที่จะดึงดูดใจให้สมาชิกให้ผู้เล่น Facebook Reel นั้นเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น การตลาดย่อมมีการแข่งขัน แม้แต่ตัวเราเองที่เล่น Facebook Reel นะครับ ก็ต้องขยันหาเพื่อน เพื่อที่จะนำมาเป็นสมาชิกของเราเป็นเพื่อนของเราเพิ่มมากขึ้น ขั้นต่ำก็ 5,000 คนเดี๋ยวนี้ขยับจาก 5,000 ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ป้ายนักชวนคุยก็ขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมนะครับทำไมถึงมีป้ายนี้ก็แปลกนะครับ แปลกมาก ผมก็เห็นแต่เพื่อนผมเพิ่งจะได้รับเมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็ได้ โพสต์ลงให้เพื่อนได้รับทราบเป็นที่มาอย่างไง ป้ายนักชวนคุย พูดบ่อยเหลือเกินใช่ไหมถึงได้ป้ายนี้ มันมีลักษณะของป้ายนี้อยู่ครับ อย่างแรกที่สุดก็คือเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้สนทนาเรื่องที่น่าสนใจ AI มองแล้วล่ะจับพิรุธเราได้แล้ว ต้องเสริมด้วยการสนทนาที่น่าสนใจอาจจะเป็นเทคนิคเป็นลูกล้อลูกเล่นของเรานะครับถึงได้มอบรางวัลนี้มาให้เรา ข้อ2ครับ สร้างเนื้อหานะครับคือคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ให้เพื่อนเราเข้ามาชม ตรงนี้เขาให้รางวัลเรามา สร้างเนื้อหาที่น่าสนใจครับ ก็ขยันขยันสร้างก็แล้วกันครับพวกเรานะครับ ข้อที่3ครับ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรากับผู้พบเห็นในคอนเทนต์เรานะครับสร้างแรงบันดาลใจ เป็นการให้กำลังใจกับเราให้เพื่อนเราได้ติดตามเรา เราไปติดตามเพื่อนอันนี้มันเป็นนักชวนคุยเขาให้รางวัลมาครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรียวเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ทางระบบเขาจะแจ้งให้เราเข้ามาได้ใช้ได้ดูศึกษาข้อมูลกันครับขอให้พวกเราได้ดำเนินการทำให้โปรไฟล์ของเรานะครับมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เป็นข้อ4แล้วครับ1 2 3 4ข้อ1ครับสนทนาที่น่าสนใจข้อ2สร้างเนื้อหาคอนเทนต์ที่น่าติดตามข้อ3สร้างแรงบันดาลใจข้อ4ทำให้โปรไฟล์ครีเอเตอร์ของเราช่องขยายใหญ่ขึ้น4ข้อแล้วครับ นักชวนคุยเนาะนักชวนคุย AI ช่างจัดสรรมาให้เสียเหลือเกินครับ ทีนี้นักชวนคุยนี้เขาจะทำยังไงบ้าง เขาก็จะกำหนดไว้ให้เราล่ะครับเขาจะมีการประเมิน ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ เราก็ภูมิใจไปนักชวนคุย ส่วนนี้มันก็จะมีการเสริมที่จะเราได้โบนัสได้รายได้เพิ่มขึ้นให้เราพัฒนาระบบช่องของเราพัฒนาหาคอนเทนต์ของเราเพื่อที่จะมีคนติดตามเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นขึ้นมาให้จงได้ครับตรงนี้เขาจึงเรียกว่าช่องของเราจะเจริญเติบโตเขาจะประเมินทุกสัปดาห์ครับเราในสัปดาห์นั้นเราก็เข้าไปดูไปชมนะครับให้กำลังใจเพื่อนเราการมีปฏิสัมพันธ์ไม่ผิดกฎชุมชนทำตามนโยบายของ partner นะครับเราจะได้ถึงขั้นโบนัสของเราเข้ามาครับเคล็ดลับแม่ผมก็ไม่อยากจะใช้เคล็ดลับหรอกครับผมมีแต่พูดตรงๆแต่ใน dashboard มืออาชีพเขากำหนดมาให้ว่าเคล็ดลับที่จะเพิ่มช่องให้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั้นเขาบอกว่าเคล็ดลับเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมด3ข้อผมจะสรุปให้ฟัง อย่างแรกคือการตอบกลับความคิดเห็นของเพื่อน การตอบกลับความคิดเห็นของเพื่อน ที่โพสต์ลงในโพสต์นั้นๆ ในหน้าฟีดของเพื่อนเรา เราตอบกลับความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนั่นแหละครับ การมีปฏิสัมพันธ์นั่นแหละครับ ไปอย่างไรนะครับ ไปทุกหลังคาเรือนเลยแหละครับ ที่เราปักหมุดเอาไว้ไล่เพื่อนลงมาเลย ไปให้ถึงแดนเก่า ตรงขอลาพักผ่อนหลับสบายนั่นแหละครับ วันหนึ่งไม่เกิน 30 โพสต์หรอกครับ แต่ละท่าน เราไล่ลงมาจนถึงตรงนั้นเราก็หยุด เพื่อนเราครบแล้วหาให้เจอครับ ข้อ 2 ครับ โพสต์เนื้อหาของคุณซ้ำๆได้ ของเราเนี่ยครับโพสต์เนื้อหาซ้ำๆได้ ในช่องที่เราเป็นสมาชิกนะครับ คงจะไม่ว่ากันหรอกครับ เพราะว่าเมตาอนุญาตให้ เขาว่าเขาก็จะบล็อกเราเองหรอกครับ เขาจะแจ้งเตือนมา แต่เพื่อนเราอยู่ในช่องนั้นๆ เราต้องเคารพกฎกติกาของช่องนั้นๆนะครับ บางครั้งช่องนั้นให้เราเป็นดูแลผู้ดูแลช่วยด้วยก็ได้นะครับ เราเป็นสมาชิกในช่องนั้น เราปฏิบัติตามกฎของช่องนั้น เราคงจะไม่มีปัญหาครับ ข้อกำหนดของแต่ละช่องเขาจะกำหนดรายละเอียดเอาไว้ครับ เราก็ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ผมจะพูด 3 ข้อนี้แหละ สุดท้ายแล้วเคล็ดลับ ข้อ 3 มีส่วนร่วมในการตอบคำถาม เพื่อนเราโพสต์มาเราก็มีส่วนร่วมในการตอบคำถามนะครับ ในการคอมเมนต์ครีเอเตอร์คนอื่นๆ คิดดูที่คนอื่นๆ เรามีเพื่อน 8,000 เราต้องมีคนอื่น 8,000 ผู้ติดตามสุทธิและกำลังผู้ติดตามเราก็จะผนวกเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ เราจะต้องสู้เหนื่อยทน อดทนอดกลั้นอยู่กับเพื่อนของเราต่อไป สาระดีๆ ข้อคิดดีๆ วันนี้ป้ายนักชวนคุยผมมาให้ความรู้กับพวกเรา ด้วยความปรารถนาดีกับพวกเราครับ ชอบกดไลค์ให้คอมเมนต์เน้นกดแชร์กดติดตาม บ้านสวนเคียมห้วยครับ Urai Lason ทุ่งนาห้วยขี้หนูครับ ทุ่งนาตีนภูเวียงครับ ขอขอบพระคุณมากครับเช้านี้ด้วยความรักและผูกพันให้กำลังใจกับเพื่อนเราทุกคน ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ